ไปฮะอุ้ยดอกนี้นั่นแหละครับ800โอ้โหสวยมาเต็มแผงโอ้โหโอ้โห432มาอีกเต็มแผงตัว A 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 นะครับ1,388 บาทไป จัดต่อเลยครับอุ้ย scatter เลนะฮะ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันหน้าเกมนี้เลยนะครับผม Cocktail Nights นั่นเองนะครับนะเกมค่ำคืนของค็อกเทลนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยนะครับผมนะซึ่งวันนี้ก็มีงบอยู่แค่300 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะป้านะหนูๆนะครับนะก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะเวลาผมมาลงคลิปหรือว่ามีกิจกรรมอะไรดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมทุน300นะฮะ ทุน300ไป bet 32 32ไม่ได้ดิ32ได้ bet 32ทุน300 bet 32ไปเลยนะฮะเอาแบบว่า ให้มันเหมือนเกมเหมียวนรกอ่ะมา อุ้ยไม่มา เฮ้ยมาเฮ้ยมา ไหมมาเฉย เอาดินะฮะโอ้ยสองรอบคือเข้าเลยอะครับน้อนๆ bet 32 บาทนะฮะเฮ้ยสวย โอ้ยมาครับ441 บาทมาอีกเอเข้าต่อนั่นแหละสวยโอ้ยวายดูวายนะฮะดูวาย โอ้โหมาอีกนั่นแหละครับคูณ18มาอีก ไปครับ764 บาทครับเพื่อนๆ เหลืออีก8รอบครับ มาลุยต่อโอเคสวย10เข้านั่นแหละสวย มาอีก นั่นแหละครับเค เคนมผงไม่มาเลยนะฮะเคนมผง เอ้ยมาดิไหลต่อสวยนั่นแหละโอเคครับ ไปต่อไปต่อนะฮะ มาดิมาดิ อุ้ยตอนนี้คูณ14แล้วนะครับน้อนๆ คูณ14แล้วอะครับน้อนๆเอ้ยแต่ว่าไม่ได้อะไรเลยครับน้อนๆโอ้โห นะครับก็ส่งกันไปที่ 1,174 บาทนะฮะ อุ้ยได้กำไรมาเท่าตัวเลยนะ มา ลุยต่อเลยครับลุยต่อเลยครับเบ็ด40จัดต่อเลยฮะ มา โอ้ยมาอีก โอ้ยได้อยู่นั่นแหละครับสวยมาอีก นั่นแหละโอ้โห 1,314 โอเคมาอีก อุ้ยมาอีก นะฮะ 1,644 บาทนะฮะโอ้ได้เยอะกว่า free spin อีกน้อนๆ ไปฮะอุ้ยดอกนี้นั่นแหละครับ800โอ้โหสวยมาเต็มแผงโอ้โหโอ้โห432มาอีกเต็มแผงตัว A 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 นะครับ 1,388 บาทไป จัดต่อเลยครับอุ้ย scatter เลนะฮะ เอาดินะครับเอาซี่เอาซี่ มาฮะโอเคสวย นั่นเลยครับ80 บาท มาอีกมาอีก มาอีกครับมาอีกอุ้ยสวยเต็มแผงนั่นเลยครับ 1,632 ตัว A เข้าต่อนะฮะตัว A เข้าต่อ นะฮะ 1,784 บาทไปนะครับผม ลุยนะครับลุยต่อเลยนะฮะ ไปครับ นั่นแหละ เอ้ยมาอีกมาอีกนะโอเคสวยมาอีกนะ โอ้โหนะครับไม่มีตัวเชื่อมนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้คูณก็สูงอยู่นะฮะคูณก็สูงอยู่ คูณก็สูงอยู่ครับตอนนี้โอ้โหเต็มแผงอุ้ย 1,400มาดีก็มาดีก็มาดีครับนอนๆ ก็มาดีครับนอนๆอุ้ยมาดิมา อีกรอบนึง นะครับผมนะก็จบกันไปนะครับผมที่ 3,496 บาทนะครับผม นะโอเคตอนนี้นะครับผมทุน300 บาทนะครับได้กำไรมา 7,438 บาทแล้วนะครับก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับเป็นเว็บตรงนะครับผมฝากถอนระบบอัตโนมัตินะครับผมรองรับ True Money Wallet ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากได้เว็บเล่นเว็บตรงนะครับผมบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับผมเล่นได้ล้านก็ถอนได้ล้านแน่นอนนะครับเว็บนี้โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะโอเคสำหรับนี้ไปแล้วนะผมก็ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.